สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรคุกกี้บราวนี่ง่ายๆมาฝากค่ะ สูตรขนมคลีนที่ทำง่ายๆ แล้วก็สูตรนี้มีโปรตีนด้วยนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่แป้งไข่นมเนยน้ำมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆที่ทานวีแกนก็ทานได้ แล้วก็ท่านที่ควบคุมน้ำตาลอยู่ก็ทานได้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคลีนส่วนผสมไม่กี่อย่างนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่ดีนะคะ สูตรนี้แนะนำเลย เพราะว่าคุกกี้บราวนี่สูตรนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเราทานคุกกี้บวกกับบราวนี่ไปพร้อมๆกันเลยอะค่ะ แล้วเขาก็มีความเป็น fudgy ดูแบบว่าแบบหอมมันอร่อยอะค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใช้ ถั่วลูกไก่นะคะ ต้มสุกนะคะ ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ เราจะใส่ลงไปในเครื่องบดอาหารนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยแป้งแอลมอนด์นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แป้งข้าวโอ๊ตได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะ ความหวานนี้สามารถลดได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลตชิพนะคะ จากนั้นก็จะใส่ผงฟูลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ จากนั้นก็จะต่อด้วยเกลือชมพูค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ กลิ่นวานิลานี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะจะทำให้ขนมของเราหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยถั่วลงไป เนยถั่วเนี่ยแนะนำแบบไม่มีเกลือผสมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปปั่นนะคะ หลังจากปั่นได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปั่นต่อให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็จะได้ texture คล้ายๆกับคุกกี้โดนะคะ texture ขนมของเราก็จะมีความเหนียวหนึบหนับแบบนี้นะคะ แต่ทุกอย่างก็ปั่นเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมเนี่ยไปใส่พิมพ์ที่เราจะอบนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ ใครจะทาน้ำมันก่อนด้วยก็ได้นะคะ ส่วนผสมเนี่ยอาจจะเหนียวเล็กน้อยนะคะ ถ้าติดไม้พายเยอะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทาน้ำมันก่อนก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ขนมเนี่ยไม่ค่อยติดไม้พายนะคะ จากนั้นก็จะเกลี่ยให้เท่ากันค่ะ หลังจากเราเกลี่ยหน้าขนมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแต่งหน้าด้วยดาร์กช็อกโกแลตชิพอีกรอบนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ เป็นเวลา 30 นาทีนะคะ หลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำมาพักให้เย็นข้างนอกในพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ พักให้เย็นสนิทเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเขาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ หลังจากแช่ตู้เย็นเสร็จแล้ว เราก็จะได้ขนมที่ตัดง่ายนะคะ การแช่ตู้เย็นเนี่ยก็จะทำให้ขนมเนี่ยมีความเย็นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมี texture แบบว่า fudgy นะคะ ก็จะทำให้ขนมเนี่ยอร่อยมากๆขึ้นเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทานไม่หมดก็เก็บใส่กล่องแล้วก็เอาเก็บไปใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณ 6 ชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้เพื่อนๆดู texture ข้างในค่ะ เขามีความนิ่ม เขามีความนุ่มนะคะ แล้วก็ fudgy มากๆเลยนะคะ ข้างในการที่เรานำเขาไปแช่ตู้เย็นเนี่ย ก็จะทำให้ขนมเนี่ย เวลาเราตัดเนี่ย เขาไม่แตกตัวออกจากกันเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้ขนมเนี่ยมีความเย็นหอมอร่อย แล้วก็เวลาทานเนี่ยคืออร่อยมากๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ อยากให้ลองไปทำทานกันดูนะคะ มาดูข้างในเลยค่ะ คือหอมแบบเนยถั่วบวกกับแป้งแอลมอนด์นะคะ แล้วก็ถั่วลูกไก่เนี่ยเขาให้ความมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยจริงๆนะคะ ก็ยังไงอยากให้เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ ขนมคลีนง่ายๆค่ะ แล้วก็ส่วนผสมไม่มาก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ